สวัสดีครับผมชาญชัย แสวงศักดิ์ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมกฎหมายมหาชนเพื่อพัฒนานิติรัฐมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ขอนำเสนอรายการข้อควรรู้ทางกฎหมายปกครองและกระบวนการยุติธรรมทางปกครอง ในชุดที่ห้า ในหัวข้อเรื่องการคัดเลือกผู้ที่จะเข้าทำสัญญาของทางราชการ โดยในตอนที่แล้วผมได้นำเสนอความหมายและประเภทของสัญญาของทางราชการ และของสัญญาทางปกครองไปแล้ว ในตอนนี้ผมขอนำเสนอบทบัญญัติของกฎหมายที่เกี่ยวกับการคัดเลือก ผู้ที่จะเข้าทำสัญญากับทางราชการ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาทางปกครองหรือสัญญาทางแพ่งของทางราชการก็ตาม โดยมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้ กฎหมายกลางที่ใช้บังคับกับการคัดเลือก ผู้ที่จะเข้าทำสัญญาของทางราชการก็คือพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุพอศสองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งบัญญัติวางหลักไว้เป็นการทั่วไปว่าการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐ โดยใช้เงินงบประมาณ ให้ปฏิบัติตามแนวทางของพรบนี้ เพื่อให้ผู้รับชมรายการนี้เข้าใจว่าพรบนี้มีขอบเขตการบังคับใช้เพียงใด ผมขอนำเสนอคำนิยามคำว่าการจัดซื้อจัดจ้าง หน่วยงานของรัฐและเงินงบประมาณดังต่อไปนี้ คำนิยามคำว่าการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย หมายความว่าการดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งพัสดุ โดยการซื้อจ้างเช่าแลกเปลี่ยน หรือโดยนิติกรรมอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง จากคำนิยามข้างต้นต้องมาดูคำนิยามของคำว่าพัสดุต่อไปว่าหมายถึงอะไรบ้าง คำนิยามคำว่าพัสดุเนี่ย หมายความว่าสินค้างานบริการงานจ้างที่ปรึกษา และงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง คำนิยามคำว่าสินค้าเนี่ย หมายความว่าวัสดุ ครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งปลูกสร้าง และทรัพย์สินอื่นใด รวมทั้งงานบริการที่รวมอยู่ในสินค้านั้นด้วย แต่มูลค่าของงานบริการต้องไม่สูงกว่า มูลค่าของสินค้านั้น คำนิยามคำว่างานบริการหมายความว่า งานจ้างบริการงานจ้างเหมาบริการ งานจ้างทำของ และการรับขนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ จากบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล แต่ไม่หมายความรวมถึงการจ้างลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐ การรับขนในการเดินทางไปราชการ หรือไปปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ งานจ้างที่ปรึกษา งานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง และการจ้างแรงงานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ คำนิยามคำว่างานก่อสร้างหมายความว่า งานก่อสร้างอาคารงานสาธารณูปโภค หรือสิ่งปลูกสร้างอื่นใด และการซ่อมแซมต่อเติมปรับปรุงรื้อถอน หรือการกระทำอื่นที่มีลักษณะทำนองเดียวกัน ต่ออาคาร สาธารณูปโภคหรือสิ่งปลูกสร้างดังกล่าว รวมทั้งงานบริการที่รวมอยู่ในงานก่อสร้างนั้นด้วย แต่มูลค่าของงานบริการต้องไม่สูงกว่า มูลค่าของงานก่อสร้างนั้น คำนิยามคำว่างานจ้างที่ปรึกษา หมายความว่างานจ้างบริการจากบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล เพื่อเป็นผู้ให้คำปรึกษาหรือแนะนำแก่หน่วยงานของรัฐ ในด้านวิศวกรรมสถาปัตยกรรมผังเมืองกฎหมายเศรษฐศาสตร์ การเงินการคลังสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีสาธารณูปโภคศิลปะวัฒนธรรมการศึกษาวิจัย หรือด้านอื่นที่อยู่ในภารกิจของรัฐหรือของหน่วยงานของรัฐ คำนิยามคำว่างานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง หมายความว่างานจ้างบริการจากบุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคล เพื่อออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง คำนิยามคำว่าหน่วยงานของรัฐหมายความว่า ราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณ องค์การมหาชนองค์กรอิสระองค์กรตามนูนหน่วยธุรการของศาล มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐหน่วยงานสังกัดรัฐสภาหรือในกำกับรัฐสภาหน่วยงานอิสระของรัฐ และหน่วยงานอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง คำนิยามคำว่าเงินงบประมาณหมายความว่า เงินงบประมาณตามกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณหรือกฎหมายเกี่ยวการโอนงบประมาณ เงินซึ่งหน่วยงานของรัฐได้รับไว้โดยได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรี ให้ไม่ต้องนำส่งคลังตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณหรือกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลัง เงินซึ่งหน่วยงานของรัฐได้รับไว้โดยไม่ต้องนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินตามกฎหมายและเงินภาษีอากรค่าธรรมเนียมหรือผลประโยชน์อื่นใดที่ตกเป็นรายได้ของราชการส่วนท้องถิ่น ตามกฎหมายหรือที่ราชการส่วนท้องถิ่น มีอำนาจเรียกเก็บตามกฎหมาย และให้หมายความรวมถึงเงินกู้เงินช่วยเหลือ และเงินอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง จากคำนิยามต่างๆข้างต้นจะเห็นได้ว่า พรบนี้มีขอบเขตการบังคับใช้กับการดำเนินการเพื่อได้มาซึ่งสินค้า งานบริการงานจ้างที่ปรึกษาและงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง ของหน่วยงานของรัฐทุกประเภท โดยใช้เงินต่างๆที่หน่วยงานของรัฐได้มา โดยมีข้อยกเว้นในบางกรณีตามที่ระบุไว้ในมาตราเจ็ด เช่น การจัดซื้อจัดจ้างของรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวกับการพาณิชย์โดยตรง การจัดซื้อจัดจ้างของสถาบันอุดมศึกษาหรือสถานพยาบาล ที่เป็นหน่วยงานของรัฐโดยใช้เงินบริจาค รวมทั้งดอกผลของเงินบริจาค โดยไม่ใช้เงินบริจาคนั้นร่วมกับเงินงบประมาณ การจัดซื้อจัดจ้างยุทโธปกรณ์และการบริการที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ โดยวิธีรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือโดยการจัดซื้อจัดจ้างจากต่างประเทศ ที่กฎหมายของประเทศนั้นกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นสำหรับหลักเกณฑ์และวิธีการจัดซื้อจัดจ้างตามพรบนี้ แยกได้เป็นสามกรณีคือ หนึ่ง การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุโดยทั่วไป สอง การจัดซื้อจัดจ้างสำหรับงานจ้างที่ปรึกษา สาม การจัดซื้อจัดจ้างสำหรับงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง สำหรับการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุโดยทั่วไปนั้น พรบนี้บัญญัติว่าอาจกระทำได้สามวิธีดังนี้ หนึ่ง วิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไป พรบนี้กำหนดให้ใช้วิธีการนี้เป็นหลัก เว้นแต่ในกรณีที่ระบุไว้ จึงให้ใช้วิธีคัดเลือกหรือวิธีเฉพาะเจาะจง สอง วิธีคัดเลือก สาม วิธีเฉพาะเจาะจง วิธีคัดเลือกเนี่ยให้ใช้ในแปดกรณี เช่น ใช้วิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไปแล้ว แต่ไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอ หรือข้อเสนอนั้นไม่ได้รับการคัดเลือก เป็นพัสดุที่ใช้ในราชการลับ หรือเป็นงานที่ต้องปกปิดเป็นความลับของหน่วยงานของรัฐ หรือที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศ เป็นงานจ้างซ่อมพัสดุที่จำเป็นต้องถอดตรวจให้ทราบความชำรุดเสียหายเสียก่อน จึงจะประมาณค่าซ่อมได้ วิธีเฉพาะเจาะจงให้ใช้ในแปดกรณี เช่น ใช้ทั้งวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปและวิธีคัดเลือก หรือใช้วิธีคัดเลือกแล้วแต่ไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอนั้น หรือข้อเสนอนั้นไม่รับการคัดเลือก การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่มีการผลิตจำหน่ายก่อสร้างหรือให้บริการทั่วไป และมีวงเงินในการจัดซื้อจัดจ้างครั้งหนึ่งไม่เกินวงเงินที่กำหนดในกฎกระทรวง ซึ่งกฎกระทรวงกำหนดวงเงินไว้ไม่เกิน ห้าแสน บาท การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่มีผู้ประกอบการซึ่งมีคุณสมบัติโดยตรงเพียงรายเดียว หรือการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจากผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือตัวแทนผู้ให้บริการโดยชอบด้วยกฎหมายเพียงรายเดียวในประเทศไทย และไม่มีพัสดุอื่นที่จะใช้ทดแทนได้ พรบนี้ได้กำหนด ขั้นตอนการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างไว้เป็นห้าขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเตรียมการก่อนการประกาศ ก่อนทำการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไป หน่วยงานของรัฐอาจจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็น เกี่ยวกับร่างขอบเขตของงานหรือรายละเอียดของพัสดุ ที่จะทำการจัดซื้อจัดจ้าง และร่างเอกสารเชิญชวนจากผู้ประกอบการก่อนก็ได้ สอง การประกาศเชิญชวน การจัดซื้อจัดจ้างตามวิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไป ให้หน่วยงานของรัฐจัดทำประกาศและเอกสารเชิญชวนให้ทราบเป็นการทั่วไปว่า หน่วยงานของรัฐจะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในวันเวลา สถานที่ยื่นข้อเสนอและเงื่อนไขอื่นๆโดยให้ประกาศเผยแพร่ในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง และของหน่วยงานของรัฐ ตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนด และให้ปิดประกาศโดยเปิดเผยณสถานที่ปิดประกาศของหน่วยงานของรัฐนั้น การจัดซื้อจัดจ้างตามวิธีคัดเลือกและวิธีเฉพาะเจาะจง ให้หน่วยงานของรัฐทำหนังสือเชิญชวน ให้ผู้ประกอบการเข้ายื่นข้อเสนอ ทั้งนี้ตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด การพิจารณาคัดเลือก ในการพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอโดยวิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไปหรือวิธีคัดเลือก ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการโดยพิจารณาถึงประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐ และวัตถุประสงค์ของการใช้งานเป็นสำคัญ โดยให้คำนึงถึงเกณฑ์ราคา และพิจารณาเกณฑ์อื่นประกอบด้วยอีกเจ็ดเกณฑ์ เช่น มาตรฐานของสินค้าหรือบริการ บริการหลังการขาย การประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้ประกอบการ ให้หน่วยงานของรัฐประกาศเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณาคัดเลือก และน้ำหนักของแต่ละเกณฑ์ไว้ในประกาศเชิญชวนหรือหนังสือเชิญชวน แล้วแต่กรณีด้วย เมื่อพิจารณาข้อเสนอประกอบกับเกณฑ์ที่หน่วยงานของรัฐใช้ในการพิจารณาแล้ว การพิจารณาเลือกข้อเสนอให้จัดเรียงลำดับตามคะแนน ข้อเสนอใดที่มีคะแนนสูงสุด ให้หน่วยงานของรัฐเลือกข้อเสนอของผู้ยื่นข้อเสนอรายนั้น และให้บันทึกผลการพิจารณาดังกล่าวด้วย การประกาศผล และการชะลอการลงนามในสัญญาไว้ก่อน ให้หน่วยงานของรัฐประกาศผลผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้าง หรือผู้ได้รับการคัดเลือก และเหตุผลสนับสนุนในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางและของหน่วยงานของรัฐ ตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนด และให้ปิดประกาศโดยเปิดเผยณสถานที่ปิดประกาศของหน่วยงานของรัฐนั้น การลงนามในสัญญา จัดซื้อจัดจ้างจะกระทำได้ ต่อเมื่อล่วงพ้นระยะเวลาอุทธรณ์ และไม่มีผู้ใดอุทธรณ์ตามพรบนี้ ในกรณีที่มีการอุทธรณ์ การลงนามในสัญญาจะกระทำได้ต่อเมื่อหน่วยงานของรัฐได้รับแจ้งจากคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ ให้ทำการจัดซื้อจัดจ้างต่อไปได้ ในกรณีดังต่อไปนี้ไม่ต้องชะลอ การลงนามในสัญญาไว้ก่อน การจัดซื้อจัดจ้างที่มีความจำเป็นเร่งด่วน การจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง การจัดซื้อจัดจ้างที่มีวงเงินเล็กน้อยตามที่กำหนดในกฎกระทรวง การยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้าง ก่อนลงนามในสัญญาหน่วยงานของรัฐ อาจประกาศยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างที่ได้ดำเนินการไปแล้วได้ในบางกรณีเช่น หน่วยงานของรัฐนั้นไม่รับการจัดสรรงบประมาณ ที่จะใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างหรือเงินงบประมาณที่รับการจัดสรรไม่เพียงพอที่จะทำการจัดซื้อจัดจ้างต่อไป มีการกระทำที่ลักษณะเป็นการสมยอมกันหรือที่เรียกกันว่าฮั้ว การยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างในกรณีที่พรบนี้ระบุไว้เป็นเอกสิทธิ์ของหน่วยงานรัฐ ผู้ยื่นข้อเสนอในการจัดซื้อจ้างที่ถูกยกเลิกนั้นจะเรียกร้องค่าเสียหายใดๆจากหน่วยงานของรัฐไม่ได้ การอุทธรณ์ ผู้ซึ่งได้ยื่นข้อเสนอเพื่อทำการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ ที่ไม่รับการคัดเลือก กับหน่วยงานของรัฐ มีสิทธิอุทธรณ์ ผู้มีสิทธิอุทธรณ์จะยื่นอุทธรณ์ในเรื่องดังต่อไปนี้มิได้ การเลือกใช้วิธีการจัดซื้อจัดจ้างหรือเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณาผลการจัดซื้อจัดจ้าง ตามพรบนี้ของหน่วยงานของรัฐ การยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้าง กรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ให้ผู้มีสิทธิอุทธรณ์ยื่นอุทธรณ์ต่อหน่วยงานรัฐนั้นภายในเจ็ดวันทำการ นับแต่วันประกวดผลการจัดซื้อจัดจ้างในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง ให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาและวินิจฉัยอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวันทำการนับแต่วันที่รับอุทธรณ์ ในกรณีที่เห็นด้วยกับอุทธรณ์ก็ให้ดำเนินการตามความเห็นนั้น ภายในกำหนดเวลาดังกล่าว ในกรณีที่หน่วยงานรัฐไม่เห็นด้วยกับอุทธรณ์ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน ให้เร่งรายงานความเห็นพร้อมเหตุผลไปยังคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ ภายในสามวันทำการนับแต่วันที่ครบกำหนด ให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์พิจารณาให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับแต่วันได้รับรายงาน ในกรณีที่คณะกรรมการเห็นว่าอุทธรณ์ฟังขึ้นและมีผลต่อการจัดซื้อจัดจ้างอย่างมีนัยยะสำคัญ ให้สั่งให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการใหม่ ในกรณีที่คณะกรรมการเห็นว่าอุทธรณ์ฟังไม่ขึ้น ให้แจ้งหน่วยงานของรัฐเพื่อทำการจัดซื้อจัดจ้างต่อไป การวินิจฉัยของคณะกรรมการให้เป็นที่สุด ในกรณีที่พ้นกำหนดระยะเวลาพิจารณาอุทธรณ์แล้วยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จ ให้ยุติเรื่อง และให้แจ้งผู้อุทธรณ์และผู้ได้รับการคัดเลือกทราบ พร้อมกับแจ้งให้หน่วยงานของรัฐทำการจัดซื้อจัดจ้างต่อไป ผู้อุทธรณ์ผู้ใดไม่พอใจคำวินิจฉัยของคณะกรรมการหรือการยุติเรื่องและเห็นว่าหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหาย ผู้นั้นมีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลเพื่อเรียกให้หน่วยงานของรัฐชดใช้ค่าเสียหายได้ แต่การฟ้องคดีดังกล่าวไม่มีผลกระทบต่อการจัดซื้อจ้างที่หน่วยงานของรัฐได้ลงนามในสัญญาจัดซื้อจัดจ้างนั้นแล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ